ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะฮะ นี่คือเกม Garena Delta Force โดยที่จะรีวิวตัวละครใหม่นะฮะผมน้อง Thunder นั่นเองเนี่ยช่างสวยน่ารักจริงๆ มาเรามาดู skill แรกดีกว่านะครับผม skill กลิ้งครับผม skill นี้ถ้าฆ่าศัตรูแล้วก็สามารถใช้ได้ต่อเนื่องเลยนะฮะผม แล้วก็ skill ที่ 2 จะเป็นการปาเพื่อติด stun นะฮะ โดยที่เมื่อมันครบเวลามันก็จะระเบิดไฟฟ้าออกมาทำให้ศัตรูนั้นติดนะฮะผมติด stun ยกแบบยกปืนมาไม่ได้นะ แล้วก็ตัวของ passive นะฮะผมตัวนี้เมื่อถูกระเบิดหรือว่าถูกยิงก็จะทำให้ตัวเรานั้นวิ่งเร็วขึ้นนะฮะผมตัวนี้แบบสายว่องไวและสาย kill แล้วก็ทางด้าน ulti นะฮะผมเป็น ulti ที่ทำให้ตัวละครเราตายยากมากเลยนะครับผมเมื่อเลือดลดถึงตามเกณฑ์นะฮะผมสลิงมันจะดึงเราไปทันทีเลยทำให้เรารอดตายนะฮะผมถ้าเป็นโหมด OP ก็คือชุบชีวิตได้ แล้วก็โหมดสงครามก็จะทำให้เราเป็นอมตะได้นะครับผม
Thunder Thunder Express อะส่งใกล้ส่งไกลส่ง Under Express นี่ไงบอลตัวใหม่บอล Thunder ครับผม อยู่ที่ว่าคุณจะเอาเงินจากอากาศได้หรือเปล่า <laughs> บอกเลย
กูยังไม่ได้เลย
ตัวนี้นะครับผมถ้าอยากได้คุณต้องเลเวล game pass นี่ต้อง 15 นะ ถึงจะได้ฟรี บอลนายต้องเล่นเยอะๆแล้วแหละ ถึงนายจะได้ season pass อะ you know season pass ของนายต้อง 15 นะเว้ย นี่น้องสาว Thunder ผมแดงนะฮะ มา กูพร้อมแล้ว บอกเลยว่าตัวนี้โกง โกงมาก ที่รีวิวไปเมื่อกี้บอกเลย เดี๋ยวจะมาใช้จริงให้ดู ตัวนี้แม่งอย่างโกง ตายยากกับบอล
เออขอให้โกงจริงอะ
เออมันอยู่คนที่หลังจออะนะ ก็ไม่อยากจะพูดมากเท่าไหร่
ขิงกูซะแล้วไอ้เหี้ยขิงกูซะแล้ว
<laughs> พี่เดี๋ยวพี่จะ
ได้ทีเอาใหญ่ได้อี
นี่ อยู่แล้วน้อง มาจังหวะนี้ กูม้วนตัวไปแล้ว ปิ้งไปเลย เราจะไปส่งกระสุนให้กับศัตรู
ไอ้เหี้ยไม่ใช่มึงนี่หว่าไอ้สัตว์เอ้ยกูตามใครเนี่ย
กูอยู่ข้างหน้า อุ้ยเหี้ยแม่งนอนอ้า <laughs> มันนอนน่ะจานโอ้เอ้ยหมอชุบ
อ่าสมน้ำหน้าไอ้ควาย
ดิ เอาหมอ <laughs> ทำไมไม่ปาสโมกเฮ้ยไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ มาถึงตายเลยวะ <laughs> เราเฮ้ยไม่ได้ นี่ กูเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เลย เดี๋ยวดูอันตีนะครับผม มาจังหวะนี้มึงเจออันตีกู
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
อันตีผู้เป็นอมตะ เทหัว
เอ้ยโอ้โหเกือบแล้วไอ้กู
เฮ้ย
มีปืนอะไรกูเล่นบ้างนี่ไม่น่ามีอ่ะ
โอเคเก็บไปหนึ่ง จังหวะนี้วิ่ง วิ่งวิ่งกับพี่ตูน อืม ไอเราก็โหดเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป บอกเลยว่าไม่ได้เล่นนาน โอเค เฮ้ย กูโหดจัดเลยบอล ตั้งแต่มีตัวทันเดอร์อ่ะกูยังโหดเลย แล้วตัวฟรีด้วยไงไม่ต้องเติมไง อือหือโอ้อะ
เอาเลยเอาเลย ขิง
<laughs>
ขิงให้เต็มที่ไอ้สัสขิงให้เต็มที่
กูยังขิงไม่จบกูตายแล้ว มึงต้องลองเล่นตัวใหม่ไว้บอลอันตีแม่งอย่างโกงอ่ะ
หาได้ครับ
แบบ แบบยังไม่ได้ขิงเลยอ่ะโอ้โหโอ้โห ระเบิดเสียงยังดัง
เฮ้ย
เชียส เคตาย เอ้ยอือหืออือหือวิ่งกลับวิ่งกลับ เฮ้ยเอ้ย
ไอ้ที่นี่รักกู
แม่ง <laughs> ตื่นตื่นตื่น โอเค แม่ง
ไอ้หมอมึงลากกูไอ้หมอ
แม่งยิงหลังแอกเลย โห ไอ้ไอ้เออกูโดนรถถังใช่ปะ ใช่ไหม
รถถังก็ดิ
<laughs> นี่อัปเดต โบสมาด้วยเรือโบสเจตสกี จุด A สวยงาม และเครื่องบินเรานี่มีประโยชน์อะไรวะ <laughs> ไม่บินไปบินมาไม่ทำอะไรเลย
มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้สัตว์
เออเครื่องบิน
มึงบินไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> มาแล้ว Thunder Express ส่งทางเครื่องบิน โย สายพานเรายังยาวอยู่บอล เรายังเล่นได้อยู่ เห็นเหมือนว่ามีคน แถวนี้ปะ
ห้ากูได้แลนด์มาร์กแล้วไอ้สัตว์
<laughs> ยึดแลนด์มาร์ค ไหนวะ
โอ๊ยแม่งเอ้ยจ้วงไอ้สัตว์
คิดไปเองหรือว่าเกมเขาอัปเดตใหม่เสียงมันดีกว่าเดิมอะเสียงการพูดการจาอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามัน ได้ยินดีกว่าเดิมอะ เฮ้ย ตายเออ สวย โอ้ย โอ้ยจะตายเอง เอ๊ยยึด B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  กำลังได้ แล้วเสียงจะตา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 ทำไม เฮ้ยสองตัวสองตัว โอเคคนละตัว คนละตัวกับหมอ
แม่งรักกูหมดเลย
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ลาดเว้ยใครเร็วใครได้ มันอยู่ที่ว่าคุณจะคว้าโอกาสทันไหม you know
ได้ได้ได้ไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้บอลบอกกูหมั่นไส้มึงมากเลยว่ะ เฮ้ยเอ้ย
นี่ไอ้สัตว์ไม่ต้องเอาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์นี่โดนกูคืนบ้างไอ้สัตว์
มึงคิดจะแย่งกันคิวกูเหรอฮะ ไอ้บอลข้างหน้ามันยิงกูใหญ่เลยวะ อันติมึงดูอันติกูจงดู อันติกูโหดมาก กูจะไม่ตายนี่อันติกูจะไม่ตาย เอ้า เฮ้ยกูตายอยู่ดีนี่หว่าแม่งอยู่หลังกู <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย
แม่งดักหลังไงมันก็ตาย
มันนั่งไง
เฮ้ย เพื่อปืนมันจะลั่นเร็วไปไหมวะ
ปืนถ้ายิ่งเบายิ่งเร็วบอลอัตราเร่งอัตรายิงมันยิ่งโหดบอกเลย ไอตัว MP5 MP5 อย่างโกงอ่ะกูบอกเลย แม่งอยู่ใกล้ๆลูดกูทีเดียวกูตายเลย กับไอเนี่ย K416 อ่ะเห็นคนใช้กันเยอะมากเลย มา กูรู้มึงเล็งตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
เฮ้ย เฮ้ยสวย โอ้ กินก่อนกินก่อน โอ้เยอะมากเยอะมาก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย กูช่วยไม่ได้นะ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูช่วยไม่ได้นะเพื่อนโทษที ไป กูตายห่า
พี่เฮ้ย เออ กระโดดแล้วนอน อ๋อตาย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 เออนั่นละ โอ้โห เยอะเกิน เก็บหนึ่งเก็บสองโอเค ต้องค่อยๆเล่นตัวนี้ไม่เหมือนดีวูฟฆ่าคนแล้วฮิวเลือดไม่ได้ เฮ้ย โอเค โอ้เยอะ ลงน้ำเลยกู โอเคขึ้น เฮ้ยเกือบตายนิดเดียว โอเค เก็บ เฮ้ยเกือบแล้วไง เฮ้ยมันเกือบตายอีกนิดเดียวอีสองยึดง่ายสุด หนึ่ง อยู่ไหนวะ เฮ้ย จะชักกระสุนกัน อยู่ในบ้านไม่มี ไม่ได้อยู่ในหมอก E1 E1 อีกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว เออมิสไซล์มาลงไหน
เฮ้ย ใครยิงใครยิงปัญหาคือใครยิง
เออใครยิงวะกูไม่ได้ยิง อำนาจไม่ได้อยู่ที่มือกู โอ้ เฮลเย่ไม่โดนใครเลย
เตะไอ้สัส
ไอ้เหี้ย E1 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 นิดเดียวนิดเดียว ไอ้เหี้ยตามด้วยวะ
โอ้ย
ตื่นมาตื่นมาตื่นมา ไม่ใช่เหรอโอ้ระเบิด มันก็ปล่อยเหมือนกันวะ ตายซะหมอ มานี่มา จับยกสแลมเหลี่ยมเยอะเหรอ เหลี่ยมเยอะนะเหรอ เอ้ยสวย โอ้โห โอเค อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย มันอยู่ตัวเดียวอ่ะ ยากมากยากมาก ไอ้เหี้ยยากไปไหนวะ
มาให้
ไม่นะ
จบสิ้นแล้ว หมอไอ้สัตว์หมอ
โอ้ไอ้เหี้ยไม่เห็นตัว จบสิ้นแล้วเหลือ15ตัว เหลือเวลาให้หน่อย ไม่นะไม่อยากแพ้เลย อ้าว แพ้แล้ว กูเกิดตานี้ก็คือแพ้เลย เย้
อือ
พยายามแล้วอ่ะ
แม่งวางระเบิดไม่ทัน
โอ้โหเดือดว่ะเกมนี้แบบ เดือดมากอ่ะ โอ้โหฆ่าตั้ง47ตัวได้อยู่ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
กูก็ไม่ขี้เหร่ไอ้เหี้ย
ห่างกูตัวหนึ่ง โอเคฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร